ตอนนี้กำลังจะลุ้น ไข่ไดโนเสาร์ที่ซื้อมา
ไข่ไดโนเสาร์ นี่
นี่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 
มันบอกว่าต้องเอาไปแช่น้ำก็แล้วตัว
เอาโฟโต้โฟโต้ไม่ลุ้นเหรอ โต้ลุ้นไหม
ไดโนเสาร์ ใหญ่ขึ้นโอเค
โหเล่นเกมไม่สนใจเลยมากิ้วเรามาลุ้นกัน
ได้ใส่ไฟไป
ไก่แล้วมั้งปิดเลยลูกปิดเลย เดี๋ยวรอมันผุดขึ้นมา
เริ่มแตกแล้วเริ่มแตกแล้ว
มา
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไหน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 กิ้วกิ้วผุดนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไหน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 
แตกแตก
เดี๋ยวโฟโต้ขอบา
มันต้อง
บีบต้องบีบด้วยไหม
โฟโต้ขอบีบด้วย
นั่นไง
นี่ใบคิโอโต้วางไว้ในน้ำมันจะได้ตัวใหญ่
ไหนขอดูหน่อย
นี่นี่ครับทุกคน
ไหนที่ได้มา โอ
ใช้ไว้ใน้น้ำสัก
ตัวกระจิตลิด
ไว้
ไว้ตรงนี้
ราคาเท่าไหร่นี่โต้สี่สิบห้าบาทค่ะไดโนเสาร์เอามาโชว์ดิไหนสิ่งที่ได้มา
มีไข่มันแตกด้วยเนี่ย
นี่ไข่แตก
ฝึกไข่แตก
ไข่เปาะ ไหนมาดูดิ
นี่ต้อง
ขอดูไดโนเสาร์หน่อยดิ
นี่ไข่แตกนะนี่ไข่
ไข่ไดโนเสาร์อ๋อ
ไข่
นี่
ไข่มัน
ไดโนเสาร์แต่มันนิ่มนะ
ไดโนเสาร์อุ้ยอุ้ยเออ
นี่
อุ้ยทำไมมันลื่นอ่ะอุ้ย ร่วงไปแล้วเหมือนเจลลี่เลยอ่ะ
เจลลี่
ขอดูหน่อย
มันต้องวางไว้ในน้ำนานๆแล้วตัวมันจะใหญ่ขึ้น
มัน อ๋อจริงเหรอ
จริง
ลูกก็ นั้นมันไม่ใหญ่หรอกมันได้แค่นี้ละมั้ง
มันใหญ่ได้
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
มันจะดูดน้ำไหม
หรอจริงเหรอ
จริงสิ
อ๋อแล้วเรามาดูกันว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ บ๊ายบา
บาย
ย ไหน
ยา
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
ลิเตอร์ยา มาเล
อย่าเพิ่งจับไหนไหนไหน
ย รอให้ตัวใหญ่ก่อน
เอา เฮ้ยลองให้ตัวนี้
โอ้ถ้ามันใหญ่แล้วเรียกแม่นะไป กี่ชั่วโมงแล้วกิ้วเรา แช่น้ำเมื่อวานเนี่ยเนาะ แช่น้ำเมื่อวานนี้วันนี้เวลา
เที่ยวสี่ชั่วโมง
เก้าโมง น่าอืม
แม่
ผ่านไปวันหนึ่ง
ฉี่ชนแน่เลย
เขาบอกให้แช่ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมง โอ้ เดี๋ยววันนี้แช่อีก
โคตรนานเลย
เออตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ขึ้นจริงๆด้วยตัวเบ้อเริ่มเลยแต่ไม่มีหัวเด็กคนนี้ เด็กคนไหนทำมันหัวขาด ยิ้มดิ ไม่ใช่ลิตเติ้ลเหรอ
วัน วัน
วายแต่ตัวมันใหญ่ขึ้นมากเลยใช่ไหม ใหญ่ใช่ไหมไหนหันมายิ้มเนี่ย แต่ตัวมันใหญ่มากเออเด็กคนนี้นี่เองทำไดโนเสาร์ หัวขาดแล้วก็หางขาด <laughs> แต่นิ่มมากเลย นิ่ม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 
บิ